นับสนุนโดยโ้งงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กปลาโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุกแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกา่านัวนัวสวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้ฮอก็จะมุงนาะไปทางถนอนอาเซียนออกไปทางบนแหลแถวสินทางสีหอดแถววัดไตท่านผู้ชมส่เหตุรักที่ว่าเห็ดให้แห้งงานเล่านี่ เดินทางออกไปต่างประเทศไปขายแหงงานอยู่ต่างประเทศนี่ปัจจัยลักตนต่อนัน,นกัน,นี้มมมมหนึ่งภัยเงินเฟอ้อสองค่าแหงงานที่วัดถืออยู่ในประเทศลาวขายแหงงานนี่ว่าเฉพาะแมนไอ้นองกรมมกรดููที่อ,อกแหงงานด้วยเพือแห้งเนื้อถร่วสม้มเพือแห้งนี่ก็คือเป็นกรมกร,นกรมกรวปาสันสระอาชิพกรรมกรพนักงานส่วนว่าพนักงาน ของลาของการพนักงานโครงการพนักงานอื่นๆหันราคาเงินเดือนก็จะสูงแตกต่างกันไปมันก็ขึ้นอยู่กับสั่นตำแหน่งหน้างานของแต่ละคนกับความหูอะไรทักผู้ชมสนั่นจุดสนั่นจุดที่ว่ามันวัดกันได้นี่มันก็วัดกันอยู่ที่ความหูอีดีนี่แหละในเมื่อที่ว่าประเทศเฮาค่าค้องสีก็สูงขึ้นเงินพัดเฟอร์ค่าให้งานขัดต่ำก็มีแต่เดือนเดือนหนึ่ง ลาดปายฉะนั้นมันกิดบกคุมกินเนื่องจากว่าสินนขาราคาก็าแพงขึน้นค่าค้องคีดทุกอย่างก็สูงขึน้นฉะนั้นกเกิดมาให้เฮาได้ผู้ได้เห็นข้าว,ข,าวข้าววา่าแห้งงาเล่าลังไรออกเปรีเดียกอยู่ต่างประเทศนับมือนับเพิ่มขึน้นอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คือกันกับปัจจัยที่เฮาได้กล้าวมากขางเครื่องนั่นแหละอ่าก่อนหน้านี้เนาะท่านผู้ชมจะเขาเห็นอะไ,ไรเพื่อจะให้แห้งงาได เหตุเฝืกอยู่ที่บ้านเฮานี่มันก็ต้องได้เว้าถึงคุณภาพชีวิตในคุณภาพชีวิตมันก็ประกอบด้วยหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นพื้นฐานเงินเดือนพื้นฐานการดำลูกชีวิตค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าครองชาสีด่างต่างๆเนาะท่านผู้ชมมันก็เว้าเกี่ยวไปงู้มากกัร่วมกันอยู่ที่เงินนี่แหละเอาง่ายๆซะคันเงินเฟ้อเงินเดือนยังคือเก่าแต่ค่าครองชีพสูงขึ้นอันนี้อันตรายหลายฉะนั้นเฮ็ด จุดนี่แหละที่ว่าเฮตให้ไอน้องกรมกรให้งานเล่าใส่ผ้ากันนิยมเดินทางออกไปเปียกอยู่ต่างประเทศโดเฉยสะพอบวาไก่บวกลายหรอทัพส้มนี่ก็คืออยู่ที่ประเทศไทยนี่ให้งานคือว่าผ้ากันนังไลเขาไปที่เบียกอยู่นั่นกับโบเทืงขันแบบมดประเทศแล้วขันสิบอกขี่โซกันกันี่มันกับบเทืงขนาดนั่นตังแต่ว่าเออมันส่วนใหญ่ข้าเจ้ากับเดินทางออกไปพุ่นหละบางคนนีได้ยินข่าวอยู่ต่างแขวงนี่ เด็กหน่อยนักเรียนอายุ14 1 5 16ปีเออเขาได้เห็นข่าวมาเลยว่าได้ออก้องหาม,มงเฮียนและพากันเดินทางไปเฮดเบียนอยู่ทีประเทศไทยนี่ถือว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวเท,ท็จหรือข่าวปลอมแอดมินแทกกับบวกกาคอนเฟิร์มเขาก็เห็นได้ว่าเออเดี๋ยวนี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแท้ะบอคขั้นมีเหตุการณ์เกิดขึน้นแบบนี้แท้แหละท่านผู้ชมต้องคิดเบิ่งว่าบ้านเมืองเขาจะเป็นอน่างร ต่อไปในอนาคตหลูกลานกับู่้ภาการทำกันเฮี่ยนมีแต่นิยมกันออกเษกเวียอยุ่ต่างประเทศจากสี่แน่นอนและการศึกษาเจ้ามันกับบ่ได้ในเมื่อการศึกษามันบ่ได้เนาะบ่มีการศึกษาบ่มีควมหูแต่หากว่าเข้าสีมาเหตุลาเหตุการณ์มันกะเป็นไปบ่ได้นะท่านผู้ชมนอกจากที่ว่าเข้าขายแห้งงานแน่นอนเข้ากับเได้เป็นกรรมกรตลอดไปก็สิประมาณนี้ กรมกรนี่พได้ไม้ความว่าบดีเ้อท่านผู้ชมดีกรรมกรมันมีกรรมกรห้องแอร์กรมกรนอกห้องแอร์จากสี่เสออนนมันก็แตกต,ต่างกันขั้นเฮาอยากให้ขั้นเฮา,าอยากให้ให้ง,งานอยู่บ้านเฮานี่เฮดเรียกอยู่ภายในประเทศนี่มันก็เวา้าหลายปัจจัยคือการกับกองขัามที่เขาเว้าผ่านมาเนาน่นวานึงเกี่ยวกับเรื่อง ให้เงินเฟอ้อจากสี่เงืนกี่เพ่มามันต้องแข้งขากรสองขาให่งานมันกระต้องให่งานพื้นฐานนี่นะครับต่ำนี่ก็ต้องมีความเพิ่มขึ้นเนี่ยแมนแมนบอจังใจยู่รอดผู้คนก็จะมกเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานอยู่ทีประเทศแต่ว่าคัดบอเรื่องเรื่องการเฮ็ดเบียกที่แบบว่าผู้คนนะที่ว่าตัดสินใจเฮ็ดเบียกอยูเลานนี่เขาก็เห็นว่าเขาเจากับ,กบยู่รอดได้อยู่เลยเส้นว่า ไอหนองกรรมกรที่งานคืออยู่จุดที่ว่าเอดวินเคยได้พาธผูษ่มไปไปเลาะทายคลิปบึงน,นะู่องงานเพราะงานนั่นไมก็มา่าเข้าเจ้าเด้เงินเดือนผืนฐานแลยเขาเจ้าก็ได้มีเงินโอทีมีเงินขายันมาคนกับฮับแบบว่าฮับเบลน,นะธผูษ่มฮับเบลในการตัดยิบเสือ้อผ้าเหตุหวงเวลาเอาอยัางไงซะใส่เวลาทุกอย่างต้องเป็นเป็นเงินเป็นคำเวลาของเข้าเจ้า บรวัาสตวันเสาร์วันอาทิตย์ข้าเจ้าตั้งใจทุนเทเฮ็ดเหยียดแท้ๆนี่มันกะข้าเจ้าก็อยู่รอดได้เงินก็ระไรนะท่านผู้ชมบางคนในหอดเจ็ดแปดหลานก็มีได้ตัวเรือนหนึ่งนนี้แมนเว้าวอยู่ที่นั่นื้อวอโยทีโรงงานตัดยิบบางคนนะท่านผู้ชมแต่ว่าก็แน่นอนแหละในเมื่ออาการเฮ็ดเหยียดมันโบราณในพอนี่มันกระววส่งถึงสะท้อนสุขภาพในเมื่อสุขภาพ ขาเห็ดเบียงนักหลายเวลาพักผ่อนข้าวผัดนอยสุขภาพเ้าผ่ามันบ่ได้จากสีมันเกิดยากนักมันก็ต้องในการ้องการพักผ่อนแน่สุขภาพก็ดีนะสนั่นจริงเป็นทางเลือไข้หร้ยคนว่าจะเปเฮ็ดเบียงอยู่ต่างประเทศเพราะว่าข้าเจ้ากับเห็ดเบียกสิ้นเดือนออกมากะ3สามิวันซอเปดวันสามิวันเช่นเดียวกันแต่ว่าเงิ่อนเดือนนี่นะมันต่างกันนะนะข้าเจ้ากับไปเห็ดเบียงอยู่ต่างประเทศอัจจุบานเฮ้านี่ก็ถามา มันกระไรด,ดีอยู่บ่มันกระหักได้อยู่ได้ตั้งแต่ว่าค่วมดินร่วนบางคนมันหลายบางคนอีกกบับโบผู้ฮู้แต่ว่าบ้านห้องนี่มันมีเบียกเข็ดงานทำถึงมีกับเงินเดือนตำเอ้มินกบับบบกาปฏิเสธออกว่าเงินเดือนบบตำมันกระตำแท้เงินเดือนอันคันตำนะมิตรลาดปลายคันมาเปรียบเทียบเสคคาโงสีโคมือนี่เขาเปียกถวยหนึ่งเศร้าหาพานันเดี๋ยวนี้ถวยหนึ่งเศร้าพานันเศร้าหาพานันมีถวยน้อยถวยกลางถวยใหญ่อีกหลายบบนี่เฟือเส้นเดียวกันเฟือนี่ เสียบเนี่แน่นี่กับเศร้าหาพันเขินไปเฮ็ดอะไรหนอมนจางสิอยู่รอด์คันจูรอดได้ก็มีแต่ว่าให้งานน่ะต้องได้กุ้มตนเองเซ็นว่าต้องมีเข่ามากินหงเข่าและก็ต้องได้เฮ็ดเบียกนักขึ้นหันและหอ,อกมากกับขาคลองสีหนอแอดมินเองกับคู่มือคู่เว้นนี่เขากับพับผู้น้ำกันได้โบเบนโบผู้ได้เงินกีบเัากระเฟอร์เปรียบเทียบใส่เงินบาทไทยเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็นฮาร์ อันน,านาั้นซิพันต่อหาสิปลายพันก็ไม้ควงว่ามันเพิ่มขึ้นหนึ่ง 1, บาทต่อหาพันปลายนะอนี้นะถือว่ามันก็เป็นอยังทีจะให้คน้นควมำอยู่ยากไรสุกวรเติมไรกระบอตีเข้าเจ้าได้เพื่อปลาเพื่อท่อของเข,ข้าเจ้าเพื่อขอเพื่อขั้วเมื่อบุมีกินมันมาจะเสียจะไหนคันว่าโบไปหาน,นาอ้า ขึ้นก็ว่ามันภัยเชือห่าอยู่บนไหนแน่นอนไปเห็ดเปียกอยู่ตามประเทศมันก็มีทางจุดอีจุดเสียคันสมุิว่าเข้าไปถือต้องตามกฎหมายิ่นก็มีการคุม้มครองนะขันเข้าไปบ่ถือต้องตามกฎหมายลักไปประซันซะแน่นอนแล้วถือตำรวจก็จะรวดเขายัางมาีปั๊บไหมเอาไปเอามาเนือแจะส่งกับเสือค่าคิาางกับบานก็เป็นไปได้เห็นหลายคนมาเด็ดดีเป็นแบบนี้นะสนันขั้นสิไปกับตั้งใจไปเห็นมันถือ บอมยองถึงทางให้มันถือจะสิไปให้มันผิดกฎหมายเข้าก็จะไหรือมีการุ่มข้องที่ดีแต่ก็บอเสี่ยงในการตกเป็นเหยื่อการฆ่ามนุษย์อา้าวบอกลูกบอกร้านบอก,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 กอันน่ะพี่บอก,น,อกน้องเน่ขั้นตกเป็นเหยื่อการฆ่ามนุษย์แล้วนี่เข้าถ้าเข้าโศกดีเขาก็จะได้กับบานกลับเพื่อเลยแต่ว่าถ้าหากว่าเข้าโศกหายเนี่ยขั้นเขาโศกหายนี่บางคนก็ถือคายบบเห็นเดือนเห็นดาวก็มี่บางคนก็ลงทะเลไปผลก็มี่ บรดขึ้นมาฟังอีกจ้าสีนะ้ำะตัวข้อไลไรแอดบินครับรถนํำและก็บรรณายเรื่อง่าให้งานให้งานเล่าทีเดินทางอ,อไปต่างประเทศไปขายให้งานอยู่ต่างประเทศน,นับมือนับเพิ่มขึ้นและกับสำปะพ,อพอ่พองี่มีนาเขียนอนีกขนาดทัะสมงเอ็ดบินก็เลยหูวซึกเป็นห่วงเป็นใหญ่เดนเอาโดยเฉพาะแมนน้องๆล,ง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 ลูกๆร้านๆนกเคียนเท่านี้ไว้กำลังเขียนนี่นะผัดพอแมตตัดสินใจให้ลูกกันไปหา เฮ็ดเบียเฮ็ดงานอยู่ที่ประเทศไทยแ้วก็อยู่หลายประเทศเอาศีรัะแต่วา่าด้วยวนใหญ่กับอควตาตรงๆอลไว่าประเทศไทยอันนี้คือคือเฮ่งงานเล่าดียมไปมันก็หลายสายเหตุหนึ่งไปง่ายมากง,ง,ง่ายสองกสอการกษากับโบนิวหยากยังหลายซ้ำว้าจากนันนี่นะมัดเขาใจมันหูเรื่องสนั่นนายจ้างก็ตัดสินใจเลือจกจ้างคนเล่านี่ก็ไห้ขึ้นะนะอีกอย่างหนึ่ง ให้งานเล่ากับบริเมนเป็นคนขี้ขาดนะเขาเจ้ากับขยันมันเทียนเขาไปเหตดเวียกนี่เป็นไพเป็นอ่านะเป็นเจ้าหน้าใ้เขาเจ้านะเป็นยาสีไปดูถูกดูแค้นเขาเจ้าเลยเขาเพ็ดเวียกน้ำเจา้าเขาไปหาเงินโบเมนวาเขาไปคอสนั่นกับยาสีเราดูถูกดูแค้นกันเออยินมาอยู่กับมีบางคนก็บอกว่า,วาโอ้ยถือเขาเจ้าเบาหาอีกแล้วดูถูกอันนั่นอันนี้สินะกับเป็นําบางคนออกส่วนใหญ่ในจางเข้ากันดีฮะแหละสนั่น กะให้คิดใช่ว่าคนแหงงานเล่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเข้ากับเอาแหงงานนะไปเออเอาแหงงานไปเฮ็ดไปออกแหงงานเพื่อแหลกก็เงินเอาสีซะแหลกกันสน,นั่นกระจงให้สิทธิเข้ารบได้การเป็นแหงงานสิ่งสำคัญก็กกคือบอกแหละโบดูถูกกันบอไักเอาเปรียบกันเห็นตามเงินไขก็ขอฝากฝากไป กับมาที่บานเฮากะบวเรื่องเป็นยังคือว่าคนส่วนใหญ่กับยู่รอดมันเป็นเช็กซีเนาะทางผสมเขาจะรวมสู่กันฟั่งแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการแหลกเปลี่ยนมุดเหียนกันกับที่ว่า,าสิ่งใดที่พราะเป็นประโยชน์กับกิฟก็บช่บบวยเก็บไหรเดอแต่ว่าสิ่งใดที่ว่าโบเป็นประโยชน์กับที่ว่าต่อตข้อพ่ยด้วยการที่คนลาวสาม,มารถจูด้ ถึงแมนวาคาคงสีมันสูงไัยเงินเฟอ้อแต่ว่าเป็นยังาเจาอยู่ได้คนเล่าโดยพืนน้นฐานแมนวาเป็นคนที่แบบว่ามีดินดอนต้นหยาเป็นของตัวเองคันเปรียบเทียบใส่คนเขามาเหตุเปียกอยู่ในตัวเมืองนี่ก็ค่อนข้างยากแนะ่สนั่นมันกับคาคงสีจะต่างกันกระดิล่ลวดต่างกันอีกอั่างืึงนี้ก็บอบกมลยวามว่า อัน,นั้นค่างเงินมันจะถือเสมอไปคือเขาเบอกผ่านมาได้ทนผสม้มเกี่ยวกับค่าให้งานนะเนงินเดือนนะบางคนเดรร้ายหอยโรล,ล่าทัพสม้มเออมันก็คือกับค่วมหูว่าซันซ่เป็นไพม,ม,มีควมหูเออเป็นไพมีควมหู่สูงวิซ่าสพไพมีวิซาสิ่ดีควมหูสูงประสบการณ์ร้ายเวลาเขาจ้างเฮดเบียกราคาค่า ใหงานมันก็สูงเสียเดียวกันฮะฉะนั้นมันเป็นน้ำบางกลุ่มบางบุคคลออกทู้ชมผูที่วาเอ่อที่ว่าบทธรรมดีเฮียดว่าม,ม,มีวิชาควบคู้แน่นอนออกให้งานเอยวายเฮ็ดเวียกมันก็ได้ขึ้นขึ้นกับนาเวียกหันและปพระมาณนั่นแหละเอาย่างไงซะคนเทานี่มันมีริกี้ที่สูงขึ้นใ้ยอดการศึกษาการศึกษามีส่วนร้ายในการพัฒนา มันสมองและกาทักษะความหูกเพื่อต่อยอดเขาถึงขบวนการข่าคลายให้งานเดียวแต่ว่าให้งานที่ว่าจะคลายนั่นเป็นให้งานแบบไรแบบเฮดเบียก er, แบบใส่สมองกับเฮดเบียก er, ด้วยให้งานด้วยกำลังให้งานแต่แท้มันก็ขึ้นอยู่กับการศึกษาแหละทนผสม้มเอาฟัวางว่าแอดมินบอกไปคงจะบอกผิดบอ,อกผาดนาะทนผส้มแต่หาผิดผาดประกันใด้กั ต้องขออภัยด้วยแอดมินกับสิคอโจอคลิปไปเพียงท่านี้หรอกท่านพระสุ่มถือว่าฟอรมากอะไรทุกควอขอบใจ้หลายเดี๋ยวเจอกันใหม่แอ,อดมินกับไปหางเงินหาคำเเดียยกันก่อนสบายดี